แดนแห่งภูผา ท้องนภาครามสดใส
เบื้องล่างคือพงไพรอันกว้างใหญ่สุดสายตา
มีป่าไม้นานาพันธุ์ดังสวรรค์ที่ใฝ่หา
เขาพริกสูงสง่าคู่ทาราลำตะคอง
สวัสดีครับ พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรม เขาพริกทำทุกอย่างสร้างสรรค์เพื่อสรรสร้างความสุข ผมปุกบักประธานชมรม
ผมไอโฟนรองประธานชมรม
ผมบอเบนเลขานุการ
ผมอาร์ตี้เหรัญยิก
ชมรมของเราได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2560 โดยได้รับเกียรติจากนายอำเภอสีคิ้ว ท่านยงยุทธป้อมเอี่ยว ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดชมรม เพื่อดำเนินงานตามโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ โดยมีจุดมุ่งหมายให้พวกเราคิดดี
ทำดี
เป็นคนเก่งและเป็นคนดี
ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากเดิมเรามีสมาชิก 500 คน จนมาถึงปัจจุบันนี้ชมรมของเรามีสมาชิกทั้งหมด 3,112 คน คิดเป็น 100%
100% แล้วยังมีการนำเอาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาใช้จัดเก็บข้อมูลของสมาชิก เพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหา นอกจากนั้นเรายังช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนทำตารางกิจกรรม มีแผนระยะสั้น 3 เดือนและแผนระยะยาว 1 ปี เพื่อที่จะพัฒนาชมรมของเราให้ยั่งยืน และดำเนินงานตามหลัก
3 ก
3 ยุทธศาสตร์
กที่ 1
กรรมการเรามี 3 กลุ่ม
กลุ่มที่ 1 คณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นำโดยท่านเชวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งบุคลากรจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ที่เข้ามามีส่วนร่วมตามคำสั่งของท่านผู้ว่า
กลุ่มที่ 2 คณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมนำโดยท่านพิธิพันธ์มโนจันทรัตน์ผู้อำนวยการทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมของพิกแล้วยังมีผู้อำนวยการส่วนทุกส่วนหัวหน้าฝ่ายทุกฝ่ายและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเป็นที่ปรึกษาของชมรม
กลุ่มที่ 3 คณะกรรมการบริหารชมรมได้มาจากการเลือกตั้งที่เป็นที่ยอมรับของสมาชิกในเรือนจำให้มาเป็นประธานรองประธานเลขานุการเหรัญญิกและกรรมการบริหารชมรมในส่วนต่างๆ
สำหรับการบริหารจัดการชมรมเรากำหนดโครงสร้างบทบาทตำแหน่งหน้าที่อย่างชัดเจนคณะกรรมการดำรงตำแหน่ง
1 ปี
มีการประชุมอย่างน้อยเดือนละ
1 ครั้งโดยคณะกรรมการจะต้องเข้าร่วมการประชุมไม่น้อยกว่า2 ใน 3 เราได้จัดทำวาระและสมุดรายงานการประชุมทุกครั้ง
แล้วถ้าหากมีกรรมการพ้นโทษออกไป เราจะคัดเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถมาปฏิบัติหน้าที่แทนทันที
ที่สำคัญเรามีการประเมินผลการทำงานของคณะกรรมการทุกปี
กอที่2กองทุนชมรมของเราได้มีการเปิดบัญชีเงินฝากไว้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสีคิ้วในชื่อบัญชี
ชมรม TO BE NUMBER ONE ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก
และมีสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างชัดเจน เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินกองทุนของชมรม และในปัจจุบันนี้เรามีเงินฝากในบัญชีรวมทั้งสิ้น
78,000 บาท
แล้วการที่เราจะเบิกจ่ายในแต่ละครั้งต้องมีกรรมการเห็นชอบไม่น้อยกว่า
2 ใน 3
และในปัจจุบันนี้เรามีรายได้มาจาก 3 ช่องทาง
ช่องทางที่ 1 รายได้จากกรมราชทัณฑ์เราได้มีการแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 เราจะนำไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น ส่วนที่ 2 เราจะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม
ช่องทางที่ 2 จากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนชมรมของเราได้รับบริจาคปัจจัยต่างๆเพิ่มเติมมีทั้งเครื่องดนตรีเครื่องกีฬาและอุปกรณ์ของใช้สำนักงานเพื่อมาใช้ดำเนินงานสานต่อในกิจกรรมของชมรมเราต่อไป
ช่องทางที่ 3 การหารายได้ด้วยตนเอง
เข้าหูจักทำมาหากิน
ชมรมของเราได้มีการวาดลวดลายใส่รองเท้าใส่เสื้อใส่กระเป๋าใส่หมวกเท่านั้นยังไม่พอยังมีการออกแบบลวดลายด้วยระบบคอมพิวเตอร์เพื่อเป็นการนำเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ทันต่อยุคสมัยดิจิตอล
แล้วพอมีวัส ดุปล่อยเข้ามา เราก็จะมีการบันทึกภาพ บันทึกข้อมูลไว้ทั้งลักษณะราคาจำนวนเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานต่อไปตามแนวทาง
โปร่งใสตรวจสอบได้ของใช้อยู่ครบ
ก่อที่3
ก่อกิจกรรม
ชมรมของเราได้มีการสำรวจความต้องการของสมาชิก แล้วยังได้ร่วมกันประชุม วิเคราะห์เกี่ยวกับกิจกรรมที่สมาชิกต้องการ และยังสามารถเปลี่ยนกิจกรรมตามความต้องการของสมาชิกได้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิกโดยยึดหลัก
คิดโดยสมาชิกทำโดยสมาชิกและเพื่อประโยชน์สมาชิก
สำหรับกิจกรรมที่เราได้ร่วมกันคิดขึ้นมีทั้งหมด
25 กิจกรรม
เราดำเนินการไปแล้ว
ครบทุกกิจกรรม
คิดเป็น
100%
โดยกิจกรรมที่จัดขึ้น เราได้มีการแบ่งออกเป็น3ด้าน
ด้านที่ 1 ด้านร่างกายชมรมของเราจัดให้มีกิจกรรมกีฬามากมายหลากหลายประเภทมีทั้งตะกร้อฟุตบอล ฟุตซอลวอลเลย์บอลวิ่งเขาพลิกมาราธอนแล้วยังมีการรำมวยไทยโบราณเพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกได้แสดงความสามารถของตัวเองแล้วยังส่งเสริมสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วย
ด้านที่ 2 ด้านอารมณ์ชมรมของเราได้จัดให้มีการแสดงทักษะพิเศษไม่ว่าจะเป็น
การประกวดร้องเพลง
การแสดงตลก
ดนตรีสัญจร
เพื่อลดความตึงเครียดและสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานผ่อนคลายให้กับเพื่อนๆสมาชิกในเรือนจำมีอารมณ์ที่
สดชื่นแจ่มใส
และยังเปิดโอกาสให้เพื่อนสมาชิกในเรือนจำได้แสดงความสามารถของตัวเองอีกด้วย
ด้านที่ 3 ด้านที่3เราจัดให้มีการรวมเพิ่มเติมทักษะอาชีพต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นทักษะการถ่ายภาพ
การตัดต่อวิดีโอ
ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์
ช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศ
และการสร้างสรรค์ศิลปะในรูปแบบต่างๆเป็นต้น
แล้วพอพวกเราได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกายด้านอารมณ์ด้านทักษะแล้ว เราก็จะมีทัศนคติที่ดีขึ้นพร้อมที่จะกลับออกไปสู่สังคมภายนอกเราจึงได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับสังคมภายนอกเพื่อเผยแพร่ภารกิจในชมรมของเราให้ได้รู้อีกด้วย
และมาถึงหลัก
สามยุทธศาสตร์
ที่ใช้ขับเคลื่อนกิจกรรมของเราประกอบไปด้วย
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดชมรมของเราได้มีการจัดกิจกรรมนำเพื่อนสมาชิกในแต่ละแดนออกมาร่วมเดินขบวนพาเหรดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกของทุกปีแล้วยังมีการจัดประกวดแต่งคำขวัญต่อต้านยาเสพติดนอกจากนั้นเรายังได้จัดกิจกรรมวิ่งเขาพลิกมาราธอนเพื่อเป็นการสร้างกระแสนิยมให้แก่ชมรม TO BE NUMBER ONE ของเรา
เท่านั้นยังไม่พอกิจกรรมต่างๆที่เราได้จัดขึ้นยังได้นำมาออกรายการ
เรื่องเล่าข่าวพริก
ออกอากาศทุกวันเสาร์เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของชมรมให้เพื่อนๆได้รับรู้อีกด้วย
และผลการดำเนินงานในยุทธศาสตร์ที่ 1 สมาชิกมีความพึงพอใจ 100% โดยเฉพาะกิจกรรมจากรายการเรื่องเล่าของพริกที่ทำให้สมาชิกได้รับรู้ข่าวสารความเคลื่อนไหวและกิจกรรมต่างๆของพวกเรา
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่ผู้ต้องขังมีหลากหลายกิจกรรมเช่น
การทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา
การอบรมเพื่อพัฒนาคณะกรรมการชมรม
และกิจกรรมเด่นในยุทธศาสตร์ที่ 2 ของเราก็คือ
กิจกรรมครอบครัวสำคัญ
พวกเราเห็นว่าครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญของทุกคนโดยเฉพาะผู้ต้องขังอย่างพวกเรา
แม่
ที่มีครอบครัวเป็นผู้สร้างขวัญกำลังใจพวกเรามีแรงที่จะใช้ชีวิตอยู่ข้างใน
แต่ส่วนใหญ่แล้วครอบครัวของสมาชิกอยู่ต่างอำเภอและต่างจังหวัด
เราจึงจัดให้มีการเยี่ยมญาติผ่านระบบออนไลน์ให้แก่สมาชิกทุกคน
ไม่ว่าจะอยู่ต่างอำเภอ
เขาก็เยี่ยมได้
ต่างจังหวัด
เขาก็เยี่ยมได้
ต่างประเทศ
เขาก็เยี่ยมได้ต่างดาวเขาก็เยี่ยมได้
นอกจากนั้นเรายังมีมุมเพื่อนใจที่เป็นสาขาย่อยของศูนย์เพื่อนใจในตามแดนต่างๆไม่ว่าจะเป็นแดนหนึ่ง
เขาก็มี
แดนสอง
เขาก็มี
แดนสามแดน
เขาก็มี
เขามีเพื่อทุกแดนให้สมาชิกได้เข้าใช้บริการปรับทุกข์
สร้างสุข
แก้ปัญหา
พัฒนา EQ
ด้วยการดูแลให้คำปรึกษาแบบพี่ดูแลน้องเพื่อให้สมาชิก มีสุขภาพกายที่ดีและมีจิตใจที่เป็นสุขพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองต่อไป
ในส่วนของสมาชิกที่เคยใช้ยาเสพติดมาก่อน ชมรมของเราได้ประสานงานกับศูนย์บำบัดยาเสพติดของพริกโดยนำข้อมูลจากการคัดกรองเพื่อช่วยเหลือสมาชิกในกิจกรรม
ใครติดยายกมือขึ้น
เพื่อให้เขารับการบำบัดตามหลักสูตรโดยผู้เสพให้เข้าอบรมหลักสูตรปรับเปลี่ยนพฤติกรรม 12 วัน ส่วนผู้ติดให้เข้าอบรมโปรแกรมชุมชนบำบัดหลักสูตร 4 เดือน และในปีงบประมาณ 2567 ที่ผ่านมา มีผู้ผ่านการอบรมแล้วทั้งสิ้น
1,150 คน
แล้วยังมีการติดตามดูแลหลังจากจบหลักสูตร
อย่างใกล้ชิด
นอกจากนั้นเพื่อนๆสมาชิกของเราจะได้ออกไปตามพื้นที่ต่างๆ เช่นโรงเรียนชุมชนหมู่บ้านเพื่อบอกเล่าประสบการณ์ที่ผิดพลาดให้เป็นอุทาหรณ์แก่น้องๆเยาวชน นักเรียนนักศึกษาและประชาชนเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ และเป็นการรวมพลังในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอีกทางหนึ่งด้วย
ซึ่งผลการดำเนินงานในยุทธศาสตร์ที่ 2 สมาชิกมีความพึงพอใจ 100%โดยเฉพาะการพบญาติใกล้ชิดที่ทำให้สมาชิกมีขวัญกำลังใจที่ดี ทั้งยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ อันเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำและยังทำให้สมาชิกห่างไกลจากยาเสพติดตลอดไป
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดชมรมของเราได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายเดิมและสร้างเครือข่ายใหม่เพื่อเสริมข้อด้อยพัฒนาจุดเด่นเน้นความเข้มแข็งและความยั่งยืนร่วมกับชมรมในเรือนจำและทัณฑสถานอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น
ชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางคลองไผ่
ชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำอำเภอสีคิ้ว
ชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางนครราชสีมา
และชมรม TO BE NUMBER ONE ทัณฑสถานหญิงนครราชสีมา
แล้วเครือข่าย TO BE NUMBER ONE ของเรายังได้ออกไปร่วมกิจกรรมร้องประสานเสียงในพิธีเปิดโครงการ
ร่วมใจพักรักสิ่งแวดล้อม
ณเรือนจำท่องเที่ยวเขาพริกแล้วยังมีการแสดงดนตรีเพื่อให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมได้สนุกสนานและผ่อนคลายไปกับพวกเขา
เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอเอาไหม เอาเปล่าทุกทีของไอ้มีดีขนาดป้าทั่วป้าจะเป็นตาอ่อนซอนอย่าเฝ้าไปนะมาฟังไอ้ก่อนชมรมของไอ้มีดีแน่นอนบัดนี้งามหอนมีชมรมแล้วไปมีแล้วไปมีชมรมแล้วไป เป็นไหม TO BE คือไอ้เป็นบอมักบอเอาไหมเอาเปล่า
และผลการดำเนินงานในยุทธศาสตร์ที่ 3 สมาชิกมีความพึงพอใจ 100%ที่ได้รับโอกาสออกไปร่วมกิจกรรมภายนอกเรือนจำโดยเฉพาะการประกวดผลการดำเนินงานของชมรมทั้งในระดับจังหวัดและในระดับภาคร่วมกับชมรม TO BE NUMBER ONE จากทุกเครือข่าย เพื่อเป็นการสร้างพัฒนาเครือข่ายและยกระดับมาตรฐานให้ของชมรมให้มั่นคงและยั่งยืน
ส่วนเรามีความภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดผลการดำเนินงานของชมรม TO BE NUMBER ONE ในระดับจังหวัดนครราชสีมา เมื่อปีพศ 2567 ที่ผ่านมา แล้วเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดโอกาสการแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทัศนคติให้สมาชิกเป็นคนเก่ง
คิดดีทำดี
พร้อมที่จะพัฒนาตนเองแล้วช่วยเหลือผู้อื่นแล้วยังส่งเสริมการควบคุม ดูแลในทัณฑสถานให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น โดยการดำเนินงานบูรณาการจากทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจนทำให้ทัณฑสถานปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ตลอดไป
เท่านั้นยังไม่พอ
สำหรับสมาชิกที่ใกล้จะพ้นโทษจะได้รับโอกาสออกไปฝึกวิชาชีพด้านต่างๆณเรือนจำท่องเที่ยวเกาะพริกไม่ว่าจะเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว
การทำการเกษตรอินทรีย์
การเลี้ยงสัตว์เพื่อการท่องเที่ยว
การนวดผ่อนคลาย
การปรุงอาหาร
การชงเครื่องดื่มแล้วยังสามารถนำทักษะเหล่านี้ไปประกอบอาชีพหลังพ้นโทษได้อีกด้วย
เรายินดีที่จะพัฒนาตนเอง
และยินดีที่จะช่วยเหลือผู้อื่น
เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สมดังพระปณิธานขององค์ประธานโครงการ เป็นคนเก่งและดี
ตั้งแต่ที่ฉันรู้จัก และฉันได้มาพบเธอก็ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้รู้สิ่งใหม่ เมื่อฉันได้มาพบเธอ ชมรม TO BE NUMBER ONE ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเผ่าพริกเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ขอบคุณครับ